ดี๋ยวฉันจะเรียงไทม์ไลน์คำโกหกให้เธอดู เธอบอกว่าเธอน่ะไม่รู้จักสาวดอเด็ก อ่ะเริ่มเลยนะ แล้วเธอบอกว่าเธอไม่รู้จักสาวดอเด็ก แต่จริงๆแล้วเธอคุ้นเคยกับสาวดอเด็กระดับหนึ่ง เรียงไทม์ไลน์ดีๆคำโกหกเธอนี่นะ สองเธอบอกอยู่ๆสองสาวเนี่ยแวะมาหาที่บ้านโดยบังเอิญ มาช่วงสงกรานต์ก็เลยแวะมาหาที่บ้านโดยบังเอิญ แต่ตัดภาพไปในความจริงเอ้าเธอนัดกันมาอย่างดี อ่า สามเธอบอกว่าเธอเมตตา เห็นเขามาเห็นเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เลยก้มกราบตีนเจลินแล้วก็มอบเงินให้สองแสน มอบให้สาวอีกนางหนึ่งที่เป็นเพื่อนด้วยความเมตตาอีกสองแสนสาม แล้วก็ห้ามเปิดกล้องห้ามบันทึกภาพห้ามทำทุกอย่าง เธอเป็นคนร้องขอว่าห้ามนั่นห้ามนี่ สุดท้ายกลายเป็นว่าทุกเรื่องเนี่ยมันตรงกันข้ามหมดเพราะว่า คือตัวเองเนี่ยมันมันมันโป๊ะไปหมดเลยในในการพูดการอะไรเนี่ย อ่ะ สองบอกเลิกกันสะสี่บอกเลิกกันเป็นสิบสิบปีสิบปีที่ไหนสองพันยี่สิบสามยังคุยกันสองพันยี่สิบสี่ยังคุยกัน เออยังติดต่อกันตลอดสองพันยี่สิบสามยังโอนเงินเป็นแสนๆนะไปเข้าบัญชีตัวเอง โอ้ยังมีอยู่เนี่ยมันเป็นการโกหกไปเรื่อยเปื่อยอ่ะ
อืม
อืมจับโป๊ะไปเรื่อยเปื่อย
อืม จริงแล้วเรื่องภาษีอ่ะที่รัก เรื่องภาษีเรื่องอะไรต่างๆมันเกิดขึ้นกับชีวิตเขาเขามีรายได้เขาต้องเสียภาษี
อืม
เขาเป็นคนมีรายได้ถูกไหมครับ
อืมทำไมอ่ะมีรายได้แล้วไงอ่ะ
อืม อืม เออ
อืมมีรายได้แล้วไงอ่ะ
จริง คน
เขาเป็นคนมีรายได้ก็แล้วไงอ่ะการใครเขาก็ต้องทำงานทั้งนั้นเลยอยู่ต่างประเทศไม่ใช่เป็นมาดามนั่งแดกนอนแดก ต่างคนต่างก็ดิ้นรนน่ะทำทุกอย่างแหละคนที่นี่นะ ไม่มีใครหรอกที่จะอยู่เฉยๆแล้วแล้วเงินไหลมาถึงกระเป๋าว่าคนที่เนี่ยต่อให้มันจะมีรัฐสวัสดิการรองรับอะแต่สุดท้ายคนที่นี่เขาก็เลือกที่จะทำงาน มัน work กว่ามันคุ้มกว่า คนที่เนี่ยเป็นคนขยันฉันบอกเลย คนไทยที่มาอยู่ต่างแดนทุกคนน่ะดิ้นรนทำนั่นทำนี่เพื่อให้ได้มาซึ่งเม็ดเงินเม็ดทอง บางคนก็ไปสร้าง หลักสร้าง หลักปักฐาน หาได้มาก็ไปปลูกบ้านซื้อที่ทำนั่นทำนี่ซื้อรถซื้อนั่นซื้อนี่เพราะว่าประเทศไทยน่ะมันเป็นประเทศที่ต้องอยู่ด้วยกันสวยหรู ซึ่งมันต่างจากคนที่นี่คนที่นี่เขาไม่ติดหรูเขาอยู่ยังไงก็ได้กินยังไงก็ได้แต่ขอให้มีเงินแล้วก็เก็บส่งไปไทยส่งไปไทย เอออยู่ที่นี่เขาก็อยู่แบบสบายๆ เออไม่หรูหราหรอกอืมไปบ้างปาร์ตี้ไปบ้างร้านอาหารแต่ก็ไม่เปลืองไม่ไม่สิ้นเปลืองไม่ไม่สุรุ่ยสุร่ายเขาก็กินอยู่กันแบบ ตามมีตามเกิดง่ายๆกินอิ่มกินกับข้าวไทยให้อิ่มมีเงินก็ซื้ออิ่มหน่อยแต่พวกที่เกาะผัวแดกก็ซื้อน้อยหน่อยอะไรก็ว่ากันไปแต่ทุกคนน่ะที่อยู่ต่างประเทศน่ะจากขี้เกียจขี้เกียจจะเป็นคนขยันคือทำมาหากินน่ะ จะห้าได้ห้าได้สิบก็ทำกันน่ะอย่างนี้แหละ ต่างจากคนอยู่ในไทยอ่ะมักง่ายเอาแต่อยากหรูเอาแต่อยากรวยเอาแต่แข่งกันในด้านวัสดุแข่งกันในด้านอ c เซสซอรี่ ใส่ทองเยอะๆเครื่องประดับเยอะๆเดี๋ยวจะได้ไปออกงานบวชงานวัดแข่งกันเดี๋ยวจะนั่นจะนี่แข่งกันเออจะเป็นอย่างนั้นแหละ
มีรายได้ก็ต้องเสียภาษี ภาษีคือเงินเข้าไม่ใช่เงินออก ทุกคน จริง
ก็ก็เธอน่ะไม่เข้าใจเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับเมียเก่าเธอไง ลูกสะใภ้ยายเลียบเนี่ย อ่าก็เธอมันไม่ยอมรับฟัง สิ่งที่เกิดขึ้นกับเมียเก่าของเธอไงหรือว่าลูกสะใภ้ยายเลียบต่อไปนี้จะเรียกว่าลูกสะใภ้ยายเลียบ ยายลินเจลินลูกสะใภ้ยายเลียบ หรือแม่เลียบเออลูกสะใภ้แม่เลียบเออ เออจะเอาอย่างนี้แหละจะบอกให้เพราะว่า คือ อีเจลินเนี่ยมันโดนภาษีเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเงินที่ไม่จ่ายภาษีแล้วส่งให้เธอเป็นเงินมืด เขาเรียกว่าเงินมืด เออมันถึงขอความช่วยเหลือกับเธอเพราะมันมีความเกี่ยวข้องกับเธอโดยตรงเพราะเป็นเงินที่ส่งให้เธอเรื่องมันก็เลยเกิดอืม เราคนหนึ่งเคยสงสัยนางว่านางรวยเขารวยจากการขายครีมเธอเอ้ยเขาไอ้พวกเฮียพวกเนี้ยเธอจำไว้เลยเน็ตไอเด้าก็เด้าดากเนี่ยเขารวยจากความจากความปึกมึนของ เอฟ ซี นั่นแหละมันก็เหมือนพวกวงหมอลำนั่นน่ะ วงหมอลำน่ะเขาก็รวยจากปึกมึนของ เอฟ ซี นี่แหละตะบี้ตะบันหาเงินหาทองไปคล้องมาลัย คนที่ยิ่งทักพวกคนรวยๆ เอฟ ซี รวยๆหน่อยโอ้โหเปก็ยังเปไปยันบ้านเป็นหลังๆเปรถยนต์ฉ่ำ ก็รวยจากตรงนี้แหละจ้ะ และไอ้พวกเน็ตไอเด้าก็เด้าดากมันก็เหมือนกัน มันก็รวยจากเนี่ยมีคนติดตามเยอะ มันได้ทั้งยอดวิวได้เงินเข้า ยูทูบ ยูทูบ ยอดวิวฉ่ำเดือนละหลายแสน แถมมันได้จากอย่างเงี้ยจากเนี่ย เอฟ เอฟ ซี เอฟ ซี สนับสนุนขายขายขายสักกระเบือยันเรือสาก เอฟ ซี พร้อมซื้อ มาทำไมจะไม่รวยล่ะมันขายได้วันเป็นล้านล้านน่ะ บางทีบางวันมันไลฟ์สองรอบสามรอบรอบละเป็นล้านมันขายได้มันรวยอยู่ มันก็มันก็ เข้าใจไหม ของที่พวกมันขายน่ะต้นทุนน่ะนิดเดียว เช่นว่าครีมเนี่ย ทุนน่ะหลักสิบแต่ขายสามสี่ร้อยมันเข้าใจไหมล่ะกำไรมันดีจะตายพวกเฮียพวกเนี้ยมันรวยไว้ เออต้นทุนหลักสิบมันขายหลักสามร้อยห้าร้อยอย่างเงี้ย กำไรมันเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เธอ ของพวกเนี้ย เอออาศัยฐานคนฟังอาศัย เอฟ ซี มันขายฉ่ำนะมันก็จะไม่รวยได้ไงล่ะมันขายได้วันเป็นล้านสองล้านนะ
เปดิวเลี้ยงดิวบทจะโดนภาษีบอกให้ดิวช่วยหน่อยอ้าวตายแล้ว เออ
อืมทำไม
แต่ดิวต้องขายครีมไข่มุกอีกกี่ชาติอ่ะ
อ้าวเธออย่าไปพูดอย่างนั้นสิก็เงินที่เขาส่งให้เธอเนี่ย เขาก็ต้องทำงานกี่ชาตินะกว่าเขาจะสามารถ ส่งให้เธอได้มันก็เหมือนกันนะสิ่งที่เธอเอาเขาไปแดกฟังนะ ถ้าเธอเอาของคนรวยที่เป็นมาดามสายเปย์รวยๆอันนั้นไม่แปลกเพราะเขารวยแล้วเขาเหลือแดกเขาก็แบ่งปันแล้วเขาเปย์เธอได้ประเด็นมันคือแบบนี้ ประเด็นมันคือแบบนี้ฟังดีๆนะดิว ถ้าเธอน่ะถ้าเจลินน่ะเขาร่ำรวยเป็นมาดามมาดามเศรษฐี เหมือนมาดามหลายๆคนที่เขาเขาร่ำรวยเขาจะเปย์เธอสักสิบล้านก็ไม่สถานง่ามง่ามตีนเขาหรอกประเด็นตรงเนี้ย แต่ประเด็นเนี่ยคือมันเป็นสภาพของมึงอ่ะไปหลอก ไปหลอกสาวที่ใช้แรงงานน่ะไปหลอกไปหลอกสาวสองที่ใช้แรงงานในต่างแดนที่แม่งก็แทบจะไม่มีจะแดก มึงเข้าใจไหม ฉะนั้นน่ะความดราม่ามันเลยเกิด มึงมึงมึงอ่ะไม่ดูตาม้าตาเรือไง ถ้ามึงไปเอากับคนที่เขาเหลือแดกเหลือกินแล้วเขาพร้อมเปย์พร้อมจ่าย เพราะเขาเป็นคนรวยอยู่แล้วอันนั้นน่ะปัญหาพวกนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น แต่ตัวเองน่ะไปหลอกเอากับคนชนชั้นแรงงานไงชนใช้คนใช้แรงงานธรรมดา เขาหามายากเขาก็อยากจะมีเก็บมีออมตอนแก่ ก็หลงเชื่อโอนให้มึงรัวๆกะว่าเออไปเก็บไว้ที่มึงเดี๋ยวไปแดกไปไปนอนเสวยสุข นั่งแดกนอนแดกตอนแก่ขนาดเครื่องเพชรเครื่องทองน่ะขนไปเป็นกระตักขนเพื่อเอาไปกองไว้ที่คอนโดของมึง ไอ้ที่โดนขโมยก็มีไอ้ที่ฝากก็มีอะไรก็ไม่รู้แล้วเบอะบ้าไปหมดน่ะ story มึงเนี่ยนะอีดิวกูจะบอกให้ คือเข้าใจไหมจะเรียกว่าทวงเรียกว่าขอหรือว่าเรียกว่าควยอะไรก็แล้วแต่ แต่มันก็จำเป็นต้องต้องเอากับมึงนี่แหละ แล้วมันมีอีหน้าโง่มันจะชอบมาถามแบบโง่ๆถ้าอีดิวไม่รวยจะมาขอมาอ่ะแน่นอนถ้ามึงไม่รวยเขาก็ไม่ไปรบกวนมึง เออเสียแล้วก็เสียไปไอ้เงินที่ให้มึงอะ แต่ที่เขารบกวนอ่ะเพราะว่ามึงมึงเหลือแดกแล้วไงจากเมื่อก่อนมึงไม่มีจะแดกเขาก็เขาก็เปย์มึง แต่ตอนนี้มึงเหลือแดกโอเคงั้นมึงเอาคืนมาสิ ในส่วนของกูเนี่ยอะไรก็ช่างเพราะว่าตอนนี้กูอ่ะกอบเลยอ่ะกูเนี่ยมึงมึงเข้าใจไหมมันทีเขาทีเรา มึงจะพูดถ้าถ้ากูเป็นอีเจลินเนี่ยกูก็ต้องก็ต้องทวงเหมือนกันเพราะว่าไม่งั้นกูตายไง กูไปเปย์มึงจนกูไม่เหลือแดกเองอะไรเงี้ยก็ต้องทวงกันแหละอย่างนั้นอ่ะเพราะมึงรวยแล้วมึงก็ควรจะเปย์คืนมาได้ไง